เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านพร้อมที่ดินบรรยากาศดีร่มรื่นนะผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ หลังนี้บ้านสวยพร้อมอยู่ได้เลยสะอาดบรรยากาศร่มรื่นต้นไม้เยอะ แล้วก็ยังมีพื้นที่เหลือๆนะครับไปจัดสวนหย่อมทำสนามหญ้าหน้าบ้านได้อีกครับ ไม่อึดอัดนะครับพื้นที่กว้างสะดวกสบาย กว้างขวางเลยทีเดียวนะครับแปลงนี้มีเนื้อที่ถึง3งานกับอีก12ตารางวาเลยทีเดียว ตัวบ้านสภาพดีครับสะอาดสวยเหมือนใหม่พร้อมเข้าอยู่ได้เลย ขายกันเบาๆครับเพียง 1,100,000 บาทเท่านั้นเองบ้าน3งาน12ตารางวา ใกล้แม่น้ำครับบรรยากาศดีร่มรื่นอากาศเย็นสบายแน่นอน ตัวบ้านนะครับสะอาดตามนี้เลยนะครับมีระเบียงไว้นั่งเล่นด้วยครับทั้งชั้นล่างชั้น2พื้นที่ใช้สอยนะครับพื้นที่ใช้สอยในตัวบ้าน33ตารางเมตร พื้นที่ดิน3งานกับอีก12ตารางวา ในสวนก็ยังมีมะม่วงครับมะยงชิดมะพร้าวกล้วย ใกล้กับแม่น้ำครับบรรยากาศดีลมโชยเย็นๆสบายๆราคาไม่แพง 1,100,000 บาทท่านใดสนใจไปดูสถานที่จริงกันก่อนได้ครับถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยมีบ้านสวยบรรยากาศดีให้เลือกประจำทุกวันเลยนะครับได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ หรือสนใจบ้านหลังนี้ไปดูติดต่อนัดหมายกับเจ้าของโดยตรงได้เลยเบอร์โทรใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยครับ จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนัดดูที่ดูบ้านสายตรงเข้าไปได้เลยสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ